เรียบร้อยครับรถไถ
อ่าใช้ลูกคุยจ้ะ
ถ่ายรูปอันนี้หรือมาก่อน
โอ้
จับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เล่นเองเลยครับนี่
ถ่ายรูปจำว่าเสียดับที่บาทเนี่ย
โตรางวัลจะมาตีรถไทยซู
ยูโรแทร็กไทยแลนด์ครับนี่นี่โชเฟอร์ครับเสื้อแดง
เต้นบันมารอบเลยนะ
เอ๊ะก็เลยไปมือมันจะตาม
ตกนี่เลยหนู
รอบแรกเลยเนาะนี่ มารอบเลยเนาะ
นี่
โอ้ที่ปลูกอ้อยครับ
ฮะ รถมาติด
ตอนนี้กินเดรัวนี่กินอะไร เดรัว
แล้วเอาโรตารี่ออกก่อนครับ ไม่มีรถดึงครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
ว่า
เจอจะตุ้มเลย
เต้นขึ้นไกล
ไกลเลย
มาดูเอ้ยใจคอยพ้น
เอารถขึ้นแบบบ้านๆเลยครับ
โก้เลยปะเดี๋ยวนู้นเราได้อยู่เนี่ยมันเนี่ยเลย
นี่ครับ เพิ่งโละอ้อยครับโละอ้อยออก โชเฟอร์ก็จะร้อนๆนิดหน่อยครับ เอาโรตารี่ออกครับ จะรถถอยหลังครับนี่
โอ้เลยไว้ความปรังตะมู
ใช้พลังคนเลยครับวันนี้
โอ้ตรถถอยบานโอ้ยตู้บาน
สารวัตรกำนันก็ช่วยครับผู้ใหญ่ ไม่ผู้ใหญ่ด้วยสารวัตรด้วยครับ ช่วยชาวบ้าน อ่ะโชเฟอร์บรรเลงแล้วครับ นี่เขาจะไปยังไง มาดูมาดู บินเลยได้หนอ บินหน่อยจึงจึงรอยเลิงแต่
ใครหมู
ไม่ขึ้น โชเฟอร์สองคนแล้วครับ
เรามาจบโดน ว่าบ้านอะไรเมี่ยงล่างไปเมื่อ เตะก็ป้ารถ นี่นะป้ารถเป็นกลาง มาเราไปก่อน แกถอย
เสียแจ็คดำโดงมันเลงเองเลยครับ
มูมาเต้
พ่อพ่อขยับขยับได้แจ็คน้ำมูตะกรอยเลย พ่อมา
ถอยหลัง กลับไปมา
พ่อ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 เบรกก่อนเบรกก่อนใส่ใส่ใส่ไม้ก่อน
เดินหน้ากันไหมล่ะ จะรู้ไร
ติดแจ็คเล่นเองเลยครับติดแจ็ค เลย อ่ะมาดูอีกทีนึง เสียแจ็คบรรเลงเองเลยครับเสียแจ็ค ต้องรอรถไถมาดึงกันไม่น่าขึ้น
ใกล้โลนี่ใกล้จุดแต่ยุคจะดักดูโอ้ยใกล้เว้งเว้งมาเนี่ย
ไม่น่าขึ้นครับ
ใกล้กู
เนี่ย
ใกล้มวยเว้งเว้งมานะ
ยกไป
ครับฝากกดติดตามด้วยครับ
ใกล้กูมันชอบใกล้กู
รอดูตอนขึ้นครับ
มันไม่วัดไอ้เต้ โอ้ยเชิญเลยนะ
ตอนนี้ต้องรอรถไถอย่างเดียวครับตอนนี้
ใกล้อยู่ที่